สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือว่าสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นี้ต้องเจอกัน2วันติดเลยนะคะ เดี๋ยวแจ้งวิธีการสั่งซื้อก่อนเผื่อใครเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel ครั้งแรกนะคะ วิธีการสั่งซื้อง่ายมากเลยนะคะ ชอบต้นไหนให้จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 098-2650905 ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เจอกันแล้วทักทายกันไว้ก่อนได้นะคะ add ไลน์ทิ้งไว้ก่อนได้เลยนะคะ เผื่อเจอต้นที่ถูกใจจะได้หากันเจอนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ add ไลน์ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ส่วนค่าจะส่งคลิปเป็นแบบเหมาเหมาอยู่ที่ 60 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางค่ะ เราจะส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยให้นะคะ มีรอบส่งทุกๆวันนะคะ แต่ถ้าวันไหนส่งไม่ทันเดี๋ยวแอดแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ เริ่มกันเลยที่ต้นนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบอนใบยาวนะคะ บอนใบยาว กระดูกเขียวนะคะ พื้นชมพูกัดสีชมพูแบบนี้ต้นนี้มีนามว่าเรืองสุนทรค่ะ เรืองสุนทรเป็นไม้ใหม่ยังไม่มีจำนวนในตลาดเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดเท่าไหร่เนาะถ้าใครชอบบอนสีสดๆนะคะ แบบนี้สีหวานๆแบบนี้บอนใบยาวทรงโบราณแบบนี้แนะนำให้เก็บค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นที่แบ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง ใบนี้ก็ตกจังเลย <laughs> แป๊บเดียว ไม่อยู่ในร่องในรอยเลยใบนี้อ่ะไม่เป็นไรโฟกัสใบที่สวยแล้วกันต้นนี้กัดสีแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างตอนกัดสีก็คือจะประมาณนี้ ต้นที่แบ่งนะคะ น้องอยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะ น้องอยู่ในกระถาง4เรืองสุนทรนะคะ เรืองสุนทร อันนี้เริ่มกัดสีแล้วนะคะ น้องเริ่มกัดสีแล้ว นะคะ มีแบ่ง3กระถางด้วยกันนะคะ ราคากับความสวยไปคู่กันเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นไม้ใหม่นะคะ ยังไม่ค่อยมีจำนวนในตลาด แต่ทรงใบแบบนี้หายากนะคะ แล้วก็สีสวยด้วย กัดสีสวยด้วยที่สำคัญ หนูแบ่งให้3กระถาง มีแบ่งให้3กระถาง เอาไปที่กระถางละ250 บาทจ้ะ เรืองสุนทรค่ะ แบ่งให้ที่กระถางละ250 บาท น้องอยู่ในกระถาง4เริ่มกัดสีแล้วนะคะ ต้นที่1ค่ะ เรืองสุนทรต้นที่1ค่ะ เรืองสุนทรต้นที่2ค่ะ กัดสีแล้วหลอดใหม่มาแล้วด้วยนะคะ เรืองสุนทรต้นที่2ค่ะ เรืองสุนทรต้นที่3ค่ะกัดสีแล้วเช่นเดียวกันค่ะหลอดใหม่ก็มาแล้วด้วยนะคะเรืองสุนทรมีแบ่ง3ต้นให้ไปกระถางละ250 บาทสำหรับคนที่ชอบทรงใบ ทรงบอนใบยาวนะคะทรงบอนใบยาวกัดสีหวานๆแบบนี้นะคะ อันนี้หนูจะบอกว่าคนละสไตล์กับพวกโคกหลงพวกอะไรอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าใบเขายาวมากๆนะคะใบยาว8 เมตร <laughs> ก็ว่าได้นะดูนะคะตอนที่ยังไม่กัดสีเต็มฟอร์มก็สวยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเต็มฟอร์มก็ประมาณนี้นะคะ จะเป็นชมพูไปเลยนะคะเนี่ยให้ดูนะ เรืองสุนทรมีแบ่ง3กระถางนะคะกระถางละ250 บาทที่ให้ดูอยู่ตอนนี้คือตัวอย่างตอนเต็มฟอร์มของเรืองสุนทรนะคะต้นนี้ไม่ได้แบ่งนะเก็บทำแม่พันธุ์ต่อนะคะใครสนใจต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ 0982650905 ค่ะ ที่ต้นนี้กันนะคะต้นนี้มีนามว่าเท้าไกรสอนค่ะ ต้นนี้กัดสีแล้วนะคะต้นโตนะคะหนูเทียบขนาดแบบนี้เลยนะคะมองเห็นชัดอยู่เนาะความสูงรวมกระถาง5 นิ้วค่ะน้องกัดสีแล้วเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูความยาวของขนาดใบนะคะ ใบยาวเท่าฝ่ามือไปแล้วนะคะนี่เลยนะคะแบบนี้เลยนะคะเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะเท้าไกรสอนต้นนี้แบ่งให้ที่390 บาทค่ะ เท้าไกรสอนนะคะหนูแบ่งให้ที่390 บาทค่ะน้องกัดสีแล้วค่ะเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะบอนเก่าค่ะ ใครชอบแนวนี้นี่จัดได้เลยนะคะนี่ขออนุญาตให้ดูตัวอย่างตอนโตอีกครั้งหนึ่งนะคะยิ่งแดดดียิ่งกัดสีดีนะคะยิ่งแดดดียิ่งกัดสีดีเพราะว่าใบหนามากนะคะใบหนามากๆเลยนะคะอันนี้ความสูง รวมกระถางนะคะรวมกระถางนะคะน้องอยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะเท้าไกรสอนแบ่งให้ที่390 บาทไซส์ตั้งแม่กัดสีแล้วจ้า ต้นนี้เป็นเท้าไอเรศค่ะหนูขออนุญาตให้ดูตัวอย่างตอนโตนะคะวิธีการกัดสีของเขาเนาะเป็นทรงบอนใบยาวนะคะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วทั้งสองต้นเลยนะคะความสูงน้องรวมกระถาง4 นิ้วนะคะเทียบขนาดให้เห็นชัดเจนค่ะ แบ่งให้2ต้นค่ะเท้าไอเรศนะคะไซส์นี้ให้ที่200 บาทจ้ะ เท้าไอเรศค่ะบอนเก่านะคะเริ่มกัดสีแล้วจ้ะเริ่มกัดสีแล้วยิ่งแดดดีน้องก็จะยิ่งกัดสีเยอะนะคะแต่ เขาเรียกว่าอะไรอะสีบอนเก่ามันก็จะประมาณนี้เนาะใช่ไหมแบบชมพูบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ต้องไล่แดด ใช่ ต้องไล่แดดพวกนี้ชอบแดด
แล้ว ก็ไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ อมน้ำตาลแบบเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเสน่ห์ของเขาเองเนี่ยค่ะ
แต่ละใบไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละใบไม่เหมือนกัน
ออกไปใต้ไปเปิด
หลายหน้ามากนะคะไอเร่ไซส์นี้แบ่งให้ที่200 บาทมีแบ่ง2กระถางนะคะเทียบขนาดความสูงรวมกระถาง4 นิ้วค่ะนะคะ ต้นโตแล้วนะคะแล้วก็เริ่มกัดสีแล้วด้วย กระถางละ200 บาทค่ะ เท้าไอเรศค่ะดูต้นนี้ต่อกันนะคะ ขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ ขออนุญาตใช้ภาพเพื่อให้ดูตัวอย่างตอนโตค่ะ ต้นนี้มีนามว่ารณพักนะคะ รณพักบอนใบยาวป้ายน้ำตาล ป้ายแดงน้ำตาลเนาะหรือยังไง
เลี้ยงแดดดีก็จะเป็นแดง
เลี้ยงแดดดีก็จะออกแดงเนาะ ต้นนี้ป้ายแล้วนะคะสำหรับรณพักนะคะ อันนี้ที่เห็นนี่คือป้ายนะคะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงแดดดีๆเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบอมแดงอมชมพูอมน้ำตาลประมาณนั้นนะคะ
อมแดง
รณพักนะคะ อันนี้น้องอยู่ในกระถาง5นิ้วเทียบความสูงประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดู อยู่ประมาณนี้รวมกระถาง5ค่ะ อันนี้ป้ายสวยเลยนะคะสำหรับต้นนี้ป้ายสวยเลยหนูแบ่งให้ที่250 บาทอยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ อยู่ในกระถาง5นิ้วสำหรับรณพักนะคะ ใครชอบบอนเก่าจัดได้เลยค่ะรณพัก250 บาทจ้า นี่ค่ะ วิษณุกรมนฤมานค่ะ เต็มฟอร์มจะแบบนี้เลยค่ะ เข้มดุแบบนี้เลยนะคะ วันนี้หนูมีแบ่งแค่1กระถางน้องอยู่ในกระถาง4แต่สีมาแล้วนะคะ ตรงปกเลยนะคะ วิษณุกรมนฤมานน้องอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ น้องอยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะหันให้ดูทุกมุมนะคะ ฟอร์มใบสวยค่ะ กระถางนี้ขอที่150 บาทค่ะ วิษณุกรมนฤมานค่ะ เต็มฟอร์มอย่างที่หนูให้ดูนะคะ สวยเข้มดุมากนะคะ นะเขียวกับดำตัดกันแบบนี้เลยนะคะ วิษณุกรมนฤมานค่ะ แบ่งให้ที่ไม่ได้150 บาทนะคะ150 บาทกระถาง4นิ้วจ้า นี้นะคะ มีนามว่าเท้าสัตลุงนะคะ เท้าสัตลุงก็ไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดเหมือนกันนะคะ น้องจะเป็นบอน กัดสีนะคะ กัดแดงกระดูกเขียวนะคะ แต่น้องมีเม็ดอ่ะแต่ให้ดูตอนต้นที่ใบที่ยังไม่ได้กัดสีเห็นไหมคะเขาจะมีเม็ดแดงกระจายเต็มใบนะคะ กัดสีแดงก็จริงนะคะ กัดแดงก็จริงแต่ก็ยังมีเม็ดอยู่ แต่ว่าเม็ดเล็ก ๆนะคะ เม็ดจมนะคะ กระจายเต็มใบเลยนะคะ เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ จะไม่ได้แดงล้วนนะคะ แล้วก็ตัดกับกระดูกเขียวแบบนี้ เท้าสัตตะลุงนะคะ หนูมีต้นเล็กแบ่งให้5กระถาง แบ่งที่กระถางละ150 บาท ไซส์ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเรียงแบบนี้นะ เพราะว่าไซส์ใกล้เคียงกันเลยค่ะ สีเริ่มมาแล้วนะคะ สีทุกต้นเริ่มมาแล้ว เท้าสัตตะลุงหนูแบ่งให้ที่กระถางละ150 บาท มีแบ่งให้แค่5กระถางเท่านั้นค่ะ มีแบ่งให้แค่5กระถางเท่านั้นนะคะ น้องอยู่ในกระถาง4ค่ะ ขนาดใกล้เคียงกันทุกกระถางนะคะสำหรับเท้าสัตตะลุงนะคะ พื้นใบนะคะกัดสีแดงแล้วก็มีเม็ดแดงอีกทีหนึ่งนะคะนี่เลยนะเม็ดจมค่ะเม็ดแดงกระจายเต็มใบนะคะสวยเลยนะคะแล้วก็หายากอยู่นะคะเท้าสัตลุงแบ่งให้กระถางละ150 บาทค่ะมีแบ่งด้วยมีแบ่งทั้งหมด5กระถางด้วยกันนะคะมีแบ่ง5กระถางด้วยกันชอบก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ 0982650905 เท้าสัตลุงค่ะต้นนี้กันนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพให้ดูตัวอย่างตอนโตเต็มวัยนะคะต้นนี้มีนามว่าโคตบุตรค่ะฤาษีโคตบุตรนะคะโอ้ก็โคตบุตรตะพืชฤาษีโคตบุตรค่ะน้องอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะน้องอยู่ในกระถาง5นิ้วเทียบขนาดความสูงได้เลยนะคะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะน้องเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วต้นโตๆแบบนี้หนูขอที่180 บาทพอค่ะสำหรับฤาษีโคตบุตรนะคะฤาษีโคตบุตรค่ะสีเริ่มมาแล้วจะแบ่งให้ที่180 บาทพอน้องอยู่ในกระถาง5ค่ะน้องอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะเทียบขนาดความสูงได้เลยนะจ๊ะ ต่อต้นนี้กันนะคะพระพิราบค่ะพระพิราบนะคะอยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะวันนี้หนูมีแบ่งให้2ต้นด้วยกันน้องเริ่มกัดสีแล้วนะคะอยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะน้องอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะนี่เห็นไหม เริ่มมาแล้วนะคะนี่มีป้ายนิดๆนะคะเม็ดเริ่มมาแล้วสีมันจะมาก่อนเม็ดด้วยซ้ำ สีที่ออกแดงๆมันจะมาก่อนเม็ดด้วยซ้ำนะคะมีแบ่ง2กระถางด้วยกันกระถางละ250 บาทสำหรับพระพิราบค่ะขนาดใกล้เคียงกันเลยนะคะขนาดใกล้เคียงกันนะคะน้องอยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะขนาดใกล้เคียงกัน แบ่งให้2ต้นค่ะสำหรับพระพิราบนะคะสามารถจดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ 0982650905 ค่ะพระพิราบนะคะพระพิราบค่ะ2กระถางนะคะกระถางละ250 บาทจ้า ที่ต้นนี้นะคะอสูรนิ้วเพชรค่ะอสูรนิ้วเพชรนะคะชี้ไปทางไหน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตาย ชี้เป็นชี้ตาย
ชี้เป็นชี้ตายเนาะอยู่ในตับรามเกียรติ์เหมือนกันค่ะอสูรนิ้วเพชรนะคะ อันนี้หนูมองว่าดูเหมือนว่าจะป้ายนะเพราะว่ากระดูกขึ้นไม่เต็มนะคะเนี่ยเนาะ
ตอนที่กระโดดขึ้นไม่เต็ม
ใช่กระดูกขึ้นไม่เต็ม
สีแดงชมแดงเข้ม แดง
อาจจะป้ายอาจจะเปิดป้ายให้ตอนโตนะคะเนี่ยดูแล้วจากลักษณะแล้ววันนี้หนูมีแบ่ง2กระถางด้วยกันนะคะน้องเริ่มกัดสีแล้วแหละอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะสำหรับอสูรนิ้วเพชรแบ่งให้2กระถางค่ะกระถางละ250 บาทค่ะ อสูรนิ้วเพชรหนูจะบอกว่าถ้าเต็มฟอร์มนะพี่ปลายใบอะ ยาวเป็นนิ้วเลยนะหางออกมาเป็นนิ้วเลยนะคะแบบบิดมาเหมือนนิ้วเลยอ่ะเหมือนนิ้วชี้เลยอ่ะจริงๆหางใบจะยาวออกเป็นนิ้วเลยนะคะหนูแบ่งให้ที่250
บิดเหมือน
บาทนะคะอสูรนิ้วเพชรเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะคะมีอีกรูปนึง นี่เลยนะคะ นี่นะประมาณนี้นะคะนะ เห็นปะตรงปลายใบอ่ะจะยาวออกมาเป็นนิ้วเลยนะคะสำหรับอสูรนิ้วเพชรแบ่งให้ที่250 บาทกระถาง5นิ้วนะคะน้องอยู่ในกระถาง5เทียบขนาดความสูงได้เลยนะคะตามภาพจ้า วันนี้นายทองเหม็นเริ่มกัดสีแล้วนะคะสีเริ่มมาแล้วนายทองเหม็นอยู่ตับวีรชนใครยังไม่มีน้องอยู่ในกระถาง5หนูแบ่งให้ที่100 บาทพอนะคะ หนูแบ่งให้ที่100 บาทสำหรับนายทองเหม็นค่ะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะน้องอยู่ในกระถาง5นิ้วเริ่มกัดสีแล้วค่ะแบ่งให้ที่100 บาทจ้า มาที่ตับขุนช้างขุนแผนกันบ้างนะคะต้นนี้มีนามว่านางเรไรค่ะบอนกัดสีชมพูตัดกับกระดูกขาวนะคะอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนต้นนี้หนูขอที่150 บาทน้องกัดสีแล้วนะคะอยู่ในกระถาง4นิ้วฟอร์มสวยใบดกค่ะแล้วก็เริ่มกัดสีแล้วด้วยนี่ให้ดูนะคะชมพูตัดกับกระดูกขาวไม่เหมือนนามอนโทนะนามอนโทจะสีแบบ ชมพูอึมครึมนิดๆแล้วก็จะ ใบบางกว่านี้นะคะ แต่อันนี้นางเรไรเนี่ยค่ะนางเรไรนะคะ
แดดดี แดดดีกระดูกชมพู ถ้าแดดดีกระดูกชมพู
ใช่ จะชมพูกว่านี้อีกแล้วก็ตัดกับกระดูกขาวสวยมากนะคะนางเรไรปล่อยแบ่งให้ที่150 บาทค่ะกระถาง4นิ้วจ้า ต่อที่ต้นนี้นะคะฟอร์มกอกระถาง6นิ้วนะคะต้นนี้มีนามว่าสอนรักค่ะสอนรักหนูจะบอกว่าปลูกฟอร์มกอสวยมากนะคะปลูกฟอร์มกอสวยมากๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตให้ดูต้นเต็มฟอร์มที่กัดสีนะคะภาพจากสวนณพลนะคะขออนุญาตให้ดูตัวอย่างตอนกัดสีเต็มฟอร์มนะคะของสอนรักค่ะ กัดสีสวยมากนะคะบอนใบยาวแล้วก็เป็นฟอร์มกอสวย ดูอันนี้เป็นกอ3ต้นในกระถางนะคะเดี๋ยวหนูเอาให้ดู นี่ต้นใหญ่ๆเลยอ่ะต้องดูฝั่งนี้ นี่นะคะมี3ต้นในกระถางค่ะแล้วก็บางต้นเริ่มกัดสีแล้วนะคะ เป็นฟอร์มกอหนูขอที่390 บาทค่ะสำหรับสอนรักนะคะมี3ต้นในกระถางขอที่390 บาทต้นขนาดใกล้เคียงกันนะคะเหมาะกับการทำฟอร์มกอมากนะคะสอนรักค่ะบอนใบยาวกัดชมพูแล้วมีขอบเขียวเหลือบๆเว้นไม่นิดนึงเนี่ยค่ะมันสวยมากจริงๆนะคะสำหรับสอนรักนะกระถางนี้ฟอร์มกอขอที่390 บาทค่ะ มีกระถางเดียวนะคะอีกกอหนึ่งเป็นกอเล็กเนาะเดี๋ยวหลังไมค์ได้นะคะถ้าใคร ไม่ทันกอนี้เนาะนะมีกอสำรองอยู่นะคะ เดี๋ยวส่งรูปให้ได้นะคะหลังไมค์เนาะแต่กอนี้ขอที่390เพราะสวยมากแล้วก็เนี่ย คือ มี3ต้นแบบชัดๆแล้วก็ไซส์ใกล้เคียงกันพอมันเป็นไซส์ใกล้เคียงกันนะคะมันอยู่เป็นกออย่างเงี้ยมันจะสวยมากเลยสอนรักให้390 บาทค่ะมี3ต้นในกระถางน้องอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ ดูยักษ์ไปหลายตนแล้วนะคะ มาดูเทพบุตรกันบ้างค่ะ เทพบุตรเป็นบอนใบกลมพื้นเขียวป้ายชมพูค่ะ อันนี้ดู <laughs> ขออนุญาตนิดนึง ต้นแม่ต้นเนี้ยอย่าบูบี้น้องนะคะ
ป้าเยอะ
น้องป้ายเยอะนะ ใบก็เลยหดหรืออาจจะชักยอดสั้นจะมีดอกก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ
เทคนิค
เนี่ยจริงๆน้องเป็นบอนใบกลมนะ แต่ห่อเป็นผักกาดเชียว ป้ายจัดนะคะพอป้ายจัดหนูอย่างที่หนูเคยบอกนะคะ บอนที่ป้ายจัดด่างเยอะอะไรเงี้ยมีโอกาสที่ใบจะผิดรูปนะคะ มีโอกาสที่ใบจะผิดรูปเยอะนะคะอย่างอันนี้เนี่ยน้องป้ายเยอะจัดเนี่ยห่อเป็นผักกาดไปเลยแต่เป็นบอนใบกลมนะคะ
ใบเดียวก็
ดูใบนี้แทนแล้วกัน
ใช่
<laughs> เนี่ยค่ะ น้องเป็นบอนใบกลมนะคะนี่ต้นแม่นะคะ
แม่ อันนี้แม่เขา ต้น
พื้นเขียวป้ายชมพูนะคะอ่ะหนูแบ่งต้นนี้ค่ะ น้องอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ ป้ายทุกใบสวยมากต้นนี้นะคะ เทพบุตรบอนใบกลมค่ะ เราดูอสูรมาหลายต้นแล้วนะคะ มาดูเทพบุตรบ้างนะคะ เทียบกับ ความสูงได้เลยนะคะ เทียบความสูงได้เลย น้องเป็นบอนใบกลมนะคะ พื้นเขียวป้ายชมพู เทพบุตรต้นนี้ขอที่250 บาทจ้ะ เทพบุตรต้นนี้นะคะ ป้ายสวยนะคะ ขอที่250 บาทจ้ะใครเก็บเทพบุตรนะคะ ใครเก็บใบกลมไม่ใช่ใครเก็บเทพบุตร ใครเก็บบอนใบกลมนะคะ ห้ามพลาดนะต้นนี้ทำยากพอสมควรเหมือนกันนะ
3 เดือนก็
แต่อันนี้ใช่โตช้ามากด้วยนะคะ กว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ต้องถาม <laughs> มาค่ะ มาเซตคู่เลยนะคะ ตั้งโชว์คู่แบบนี้เลย ทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์ฟอร์มกอกระถาง 5 นิ้วนะคะ มี 3 ต้นในกระถาง คู่กับนางมนโทภรรยา เขาเรียกว่าอะไร เมียหลวงของทศกัณฐ์แหมเรียกภรรยา
เมียแต่ง ทศกัณฐ์
<laughs> อ่ะเนี่ยที่หนูบอกนะคะว่านางมนโทกับนางเรไรต่างกันยังไง นางมนโทใบเขาจะใบแบบ ไม่ใช่ใบบางนะคะ แต่สีเขาจะโปร่ง
น้ำตาล
ใช่ด้วยความที่สีเขาโปร่งเขาจะมองเห็นหลังใบแบบเนี้ยเนี่ยค่ะ
ใช่น้ำตาลจะเป็นโปร่ง
เห็นไหม
เขาจะสวยเขาจะ
เห็นมือหลังใบหนูไหมเนี่ยนะคะ มันจะเห็นเลยนะคะ คือไม่ใช่ใบบาง แต่เป็นกัดสีเขาเรียกว่ากัดสีโปร่งนะคะ สีโปร่งๆนะ ขอบน้ำตาลนะคะ ขอบเขียวน้ำตาลแบบนี้นะคะ มี3ต้นในกระถางทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวดูทศกัณฐ์ก่อน ทศกัณฐ์ฟอร์มกอค่ะ3ต้นในกระถางฝั่งนี้มี2และฝั่งนี้อีก1นะคะ3ต้นในกระถางหนูขอที่300ทศกัณฐ์ฟอร์มกอนะหน้าหวานนะคะ ทศกัณฐ์หน้าหวานนะเห็นปะดูกัดสีมาแล้วนะ อันนี้คือใบล่าสุดที่กัดสีมาหน้าชมพูใช่ทศกัณฐ์หน้าชมพูฟอร์มกอขอที่390
หน้าชมพูอ่ะ ไม่ใช่หน้าส้ม
บาทค่ะ กอแน่นๆเลยนะคะ เริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะ ไม่ต้องไปลุ้นให้เหนื่อยนะคะ ฟอร์มกอกระถาง5นิ้วค่ะ ฟอร์มกอกระถาง5นิ้วสำหรับทศกัณฐ์นะคะ ใครชอบบอนฟอร์มกอค่ะจัดไปเลยนะคะ วันนี้มีทั้งคู่ผัวเมียนะคะ ทศกัณฐ์แล้วก็เมียของเขา <laughs> นะคะทศกัณฐ์ฟอร์มกอกระถาง5มี3ต้นในกระถางขอที่390 บาทนะคะมาดูนางมณโฑเมียทศกัณฐ์บ้างนะคะอยู่ในตับ
รามเกียรติ์
รามเกียรติ์ทั้งคู่นะคะนางมณโฑมี3ต้นในกระถางเหมือนกัน1 2และ3ฝั่งนี้ใช่ไหม
ต้นออกน้อยๆอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มี 2ต้นมี2 ต้นในกระถาง
นี่ต้นนี้ สาม
แต่ว่าต้นนี้ไม่ใช่
มีหนอนน้อยต้น
มี2เธอ2จริงดูจากยอด2ต้นแล้วก็ต้นนี้ไม่แน่ใจชื่อ เนี่ยเห็นปะ2ต้นในกระถางแล้วก็มีไม่แน่ใจชื่ออยู่ ไม่รู้อะไรอ่ะเพราะก้านดำมาเชียวแปลกแยกมากเลย
ไม่แน่ใจ
อ่ะโอเคนางมณโฑแบ่งให้ที่180 บาทมี2ต้นในกระถางนะคะ เอาไปคู่กันได้เลยค่ะอย่าจับแยกกันนะคะ <laughs> อย่าไปพากผัวพากเมียเขานะนางมณโฑ2ต้นในกระถางนะคะอยู่ในกระถาง4ขอที่180 บาททศกัณฐ์ฟอร์มกอ3ต้นในกระถางกระถาง5นิ้วขอที่390 บาทค่ะ เทียบขนาดเอาได้เลยนะคะเทียบขนาดเอาได้เลยค่ะ อยู่ในตับรามเกียรติ์ทั้งคู่ค่ะ มาปรับอารมณ์กันนิดนึงค่ะขออนุญาตปรับอารมณ์สักนิดนึงนะคะต้นนี้มณีล้อมเพชรหนูให้ดูก่อนนะคะอันนี้เป็นหน้าเดิมนะคะหน้าดั้งเดิมเลยนะคะหน้าเข้มๆแบบนี้นะคะตอนนี้กระแสกำลังกลับมานะคะสำหรับมณีล้อมเพชรเนาะนะคะอันนี้หนูมีแบ่งต้นเล็กกระถาง4มีทั้งหมด3กระถางด้วยกันให้ไปกระถางละ290 บาทไปไวนิดนึงนะคะ ต้นที่1ค่ะ290 บาทด่างทุกใบนะคะและใบดกด้วยอันนี้ให้ดู
12ใบ มี 12ใบ
ใบดกมากนะคะมณีล้อมเพชรต้นที่1 290 บาทจ้ามณีล้อมเพชรต้นที่2ค่ะเห็นไหมดูตั้งแต่ใบเบี้ยนะด่างทุกใบนะอาจจะด่างน้อยบ้างด่างเยอะบ้างแต่หนูแบ่งให้ที่290
ทุกใบ
บาทเท่ากันเลยนะคะกระถางที่3ค่ะ ถ้าเลือกนะคะระบุหมายเลขให้หนูได้เลยนะมณีล้อมเพชรกระถางที่3 290 บาทค่ะ
ด่างทุกใบเหมือนกันนะ
ใช่ด่างทุกใบเลยนะคะมีแบ่ง3กระถางนะมณีล้อมเพชร1 2และ3นะคะอีกทีหนึ่งนะคะ1 2และ3กระถาง4เท่ากันแบ่งให้ที่290 บาท หน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเราปรับอารมณ์กันนิดนึงเนาะนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรค่ะมีแบ่ง3กระถางนะคะ290 บาทเท่านั้นจ้ะขอนางรากสดทีวีสักหน่อยนะคะปรับไปปรับมาแหละเนาะจะได้ไม่เบื่อกันนะคะบางคนก็ชอบบอนเก่าบางคนก็ชอบบอนใหม่เข้ามาจะได้มีหลากหลายนะคะนางรากสดเทวีตับนางสงกรานต์ค่ะหนูแบ่งให้ที่ไซส์นี้นะคะไซส์นี้เอาไป150 บาทป้ายสวยป้ายชัดแดงเป็นแดงนะคะแดงเป็นแดงไปเลยนะคะนี่เลย ให้รู้ไปเลยนะคะว่าฉันป้ายนะคะตะโกนให้รู้ไปว่าฉันป้ายนะคะแล้วป้ายแดงจัดแบบนี้เลยเอาไปที่150 บาทเล็กแค่กระถางแหละเพราะดูใบก่อน ใบจะเท่าฝ่ามือแล้วนะคะไปลงกระถาง6กระถาง8ได้สบายๆเลยค่ะนางรากสดเทวีแบ่งให้ที่150 บาทเทียบขนาดความสูงได้เลยนะจ๊ะกระถาง4จ้า มีนางรากสดเทวีก็ต้องมีนางกิรินีนะคะอยู่ในตับนางสงกรานต์เช่นเดียวกันแต่กระถางนี้เป็นฟอร์มกอกัดสีแล้วนะคะอ่ะดูชัดๆไปเลยนะคะ1 2 3นะคะให้ดูมุมนี้ก็ได้1นะคะ2นะคะและ3 3ต้นในกระถางค่ะ3ต้นในกระถางหนูให้ดูชัดๆเลย3หรือ4เธอ4หรือเปล่า3 3 3หรือ4นี่แหละไม่แน่ใจนะคะอ่ะไม่เป็นไรตีเป็น3นะคะตีเป็น3ฟอร์มกอแล้วกันนะคะนางกิรินีกัดสีแล้วฟอร์มกอสวยๆแบบนี้อยู่ในกระถาง5ได้ไปแนะนำให้ลงกระถาง8นะคะเพราะว่า จะแยกไม่แยกก็แล้วแต่นะคะถ้าแยกก็ลง8ได้เหมือนกันนะคะหรือจะลงเป็นกอเปลี่ยนกระถางลงกระถาง8ก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัดเลยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะใครถนัดแบบไหนเนาะแต่ตัวนี้เป็นฟอร์มกอค่ะกัดสีแล้วนะคะนางกิรินีเทวีค่ะอยู่ในตับ นางสงกรานต์เหมือนกันนะคะเมื่อกี้เป็นรากสดนะคะอันนี้นางกิรินีนะคะฟอร์มกอกระถาง5หนูขอที่390 บาทนะคะกิรินีเทวีกอนี้ขอที่390 บาทค่ะพี่ๆเห็นขนาดเทียบความสูงได้เลยนะคะก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะแบ่งให้ที่390 บาทเท่านั้นค่ะใครชอบฟอร์มกอห้ามพลาดเลยนะคะเดินทางมาจนถึงต้นสุดท้ายของท้ายคลิปวันนี้แล้วนะคะต้องขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะมีคำเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยคำแนะนำอะไรแบบไหนยังไงช่วงที่หนูถ่ายคลิปอยากจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะหนูยินดีนำมาปรับใช้นะคะยินดีที่จะนำมาปรับใช้นะคะนะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบค่ะอยากให้ทุกท่านมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะคะเลี้ยงบอนสีอย่าเครียดเนาะมีความสุขกับการเลี้ยงบอนนะคะบอนสีช่วยให้เราคลายเครียดได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ